บอกว่าอิติปิโสสิบจบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สิบจบครับไอ้รถถังอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอิติปิโสรถถังปืนปืนอะไรเต็มไปหมดเลย
<laughs>
ครับโดยเฉพาะเนนนีโน่นี่แหละ
นั่น สำคัญเลย
เนนนีโน่กับเนนธงเทงนะครับ
อ่านะครับนี่
เขากำลังดูดวงกันอยู่
โอ้
มาอย่าไปดูไอ้หนูมันเก็บยาก
เออ
ความน่ารักของเนน
ครับ เอ๊นะครับ อันนี้นิโน่ เนนิโน่เล่นอะไร
เข้ามาค้นครับมันเก็บยากกว่าเดิม
ฮะ
อืม
ทำไมทำไมไม่ลงจากรถเมื่อเช้านี่ ทำอะไรอยู่
รถอะไร
ฮะ
รถอะไร
รถอะไรเห็นบอกว่าไม่ลงจากรถตู้มีน้ำมูกแล้วนี่
อืม
อืม
อันนี้เราก็มากับรถตู้แล้ว
นะ เหรอ
ก็นั่งข้างๆผม
อ่ะ
อืม
มีมีหนึ่งร้อยห้าใบ
นี่นะครับตามภาษา ลูก ลูกเนนเนาะยัง ยังเป็นเด็กเนาะยังเล่นอยู่
รับโปเกมอน
เนนน้อยเจ้ารถถัง
อืม หาแต่ของเล่น
อะไร
หาแต่ของเล่น
โอ้ล่างสอง
นะ
ไปทำนั่น โอ้สายลงไปแต่ damage แรงๆมีนะ อยู่อยู่กับเจ้าก็ damage มันแรง
สวัสดีคุณไกรศรีใส่บาทยี่สิบบาท สาธุสาธุ
มาดูหน่อย
โรงเรียนปิดเทอมนี่
แต่ลุงหลบ
ดีนะ
เดี๋ยวเมื่อวานนี้ผมเจอเนนวัด ภูพาพระอาจารย์โต้งเดินนิ่งมากเลยนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องนิ่งกว่าเขาแล้วนะ
ใช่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 
เดี๋ยวเราจะเดิน
แน่
บนฝาบาท
<laughs>
ไปให้คุณเดินนะครับ
แล้วแน่ให้คุณเดินด้วยนะครับเป็นไงเป็นไงคำตอบที่แสบจวง
ขอให้พี่วัดอ่ะ มาเมื่อวานเร็วมาก
อืม
นี่ครับคุณไม่ไปร้องเพลงอีกแล้ว
ผมไม่ร้องแล้วผมจะบวชเนนไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คุณจะบวชได้ไงครับคุณไม่
เมื่อเมื่อคืน
บวชทำไมไม่ได้ล่ะ
เมื่อเช้านี่นอนตื่นเท่าไหร่
เขาบวช วันนี้ฝาบาทไม่หล่นอีกแล้วมั้งเนี่ย
จะได้เป็นพระแทน
หืม
แปลกที่สุดเลยเนนอายุเยอะ
เมื่อเช้าได้นอนฟุบไหม
ฝาบาทไม่หล่นอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้เนนอายุเยอะเนนเนนสี
อ่า ได้ยินไหม วันนี้จะทำฝาบาทหล่นไหม ทำไมทำฝาบาทหล่นเมื่อวานนี้ทำยังไง
อ๋อมันหล่นเองครับ
ตั้งใจทำหรือเปล่า
เอาไปเอาไปเคาะหัว
คือ
ฮะ
เมื่อวานพี่เปากวนผมผมจะกวน
อย่าอย่าทำให้ฝาบาทหล่นนะครับ
อ่า เข้ากล้องหน่อยเร็ว
เอาเอาไปเคาะหัวก็เลยหล่นครับ
อืม
เอาเหรออย่าอย่าทำอีกนะมัน
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนมานี่เร็ว
แม่นั่น ไม่ให้ทำแล้ว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งคนอื่นได้นะ
ห้ามทำนะ ในนิโน่นะอย่าทำฝาบาทหล่นอีก
ดื้อจังวะ
ก็เมื่อวานคุณกวนผมแทน
นั่น
ไม่ใช่ขโมย
เห็นเพื่อนทำก็ทำตาม
ตายแล้วตายแล้ว ร่องจอกับจอว่านี่ดื้อดื้อ
ฮะ
พี่ทำอะไร
นิโน่นิโน่ไม่ทำลูก ไม่ทำมานั่งมานั่งสำรวมมานั่งสำรวมมานั่งสำรวมนั่นนั่นน่ะเห็นไหม เร็ว
ก็สวัสดีพี่จัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก ไปเร็วไปนั่งไปนั่งไปนั่งสำรวมดีๆบวชเณรแล้วอย่าดื้อ ได้ยินไหมแล้วป้าป๋าบอก
โน่
เห็น
สับบัญชาเป็นตัว ร่วมกดด้วยน้องเปานะครับ เบิ้ง
ไม่ใช่ผมเร็ว
ฮะ
ไม่ใช่ผม
เอาถ้าเป็นไร
ดื้อดื้อเนี่ยเบิ้งนี่เนี่ยจะให้ดูนะ
อืม นั่งดีๆครับเป็นเนน
ไหนล่ะ
เป็นเนนต้องสำรวมนะครับ
ตายแล้วโดนเนน
พ่อเนี่ย
ฮะ
พ่ออยู่นี่
เอา
ไม่ใช่พ่อ
เอา
ไอ้น้องนี่พ่อนี่น้อง
โอ้ยวันนี้อุตส่าห์ซื้อไข่ วันนี้อุตส่าห์ซื้อไข่ต้มมาใส่บาตรให้เนนเนี่ย
ไอ้ยัง
ฮะ
ไม่ใช่
วันนี้อย่าลืมฉันไข่ต้มนะ
ไม่พ่อโฟกัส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 โฟกัสโฟกัสโฟกัส มีฟันโฟกัสฟันโฟกัสไอ้ฟันมันเยอะจะเป็นสี